พระเจ้าทรงเพื่อพวกเราพระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ทรงมีชัยใช่พระองค์ทรงมีชัยพวกเราจะไม่คลางกลัวพวกเราไม่หวั่นไหวทรงสถิตกับเรา
เอเมนพระเจ้าสถิตกับเราพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงอยู่ในเราสถิตกับเราไปทุกที่กับเราขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าทรงเพื่อพวกเราพระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ทรงมีชัย
ใช่
พระองค์ทรงมีชัยพวกเราจะไม่คลางกลัวพวกเราไม่หวั่นไหวทรงสถิตกับเรา
อาเมน
ทรงช่วยรับภาระเราชำระความอับอายพระองค์ทรงมีชัย
ใช่
พระองค์ทรงมีชัยพวกเราจะไม่คลางกลัวพวกเราไม่หวั่นไหวทรงสถิตกับเรา
พระเจ้าสถิตกับเราพี่น้อง
จะไม่ตายแต่มีชีวิตด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคือพระชนประทับในใจ ปลดปล่อยเป็นไทยในนามเยซู
ในนามเยซู
ทรงช่วยเราภาระเราชำระความอับอายพระองค์ทรงมีชัยใช่พระองค์ทรงมีชัยพวกเราจะไม่ขามกลัวพวกเราไม่หวั่นไหวทรงสถิตกับเรา จะไม่ตายแต่มีชีวิตด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคือพระชนประทับในใจ ปลดปล่อยเป็นไทยในนามเยซู จะไม่ตายแต่มีชีวิตจะประกาศร้องพระนามพระองค์พระพระพระคีเยียวยาชีวิตในนามเยซู
ในนามเยซูพี่น้องขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระองค์เป็นพระนามยิ่งใหญ่นามเดียวเหนือนามทั้งปวงค่ะ พระองค์ทรงสู้เพื่อพวกเราพี่น้องขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าทรงเพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัยและเราจะสรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าสู้เพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัย และเราจะสรรเสริญสรรเสริญ เพื่อสู้เพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัยและเราจะสรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าสู้เพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัยและเราจะสรรเสริญสรรเสริญ จะ มีชีวิตด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคืนพระชน ประทับในใจ ปลดปล่อยเป็นไทยในนามเยซู
ในนามเยซูพี่น้องอาเมน
จะไม่ตายแต่มีชีวิตจะประกาศร้องพระนามพระองค์เมื่อพงพระคริสต์เยียวยาชีวิตในนามเยซู
ในนามเยซู สรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง ความรักของพระคริสต์จะเยียวยาชีวิตเราค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูนะคะเป็นนามที่มีฤทธิ์เดชรักษาโรคได้นะฟื้นฟูจิตวิญญาณไถ่เราออกจากนรกได้พี่น้องขอบคุณพระเจ้านามเดียวเหนือนามทั้งปวงค่ะ